พี่โย่งได้ยินป่ะ
ว่าไงจะสัมภาษณ์เลยครับ
ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับแต่พี่พูดพูดแบบธรรมชาติเลยนะ
อะไร
<laughs>
มึงมาพาโวยได้เหมือนเดิมคำถามคำถามคือนะฮะณ
เออ
เวลานี้ในคอมเมนต์เนี่ยเต็มไปหมดเลยที่บอกว่าคุณแป้งเขาจะพิจารณาด้วยการเลือกโปรไลเซนส์ก่อนนะครับแล้วก็
ว่า อ่า
อีกอันนี้ก็คือว่างงานอยู่พี่โย่งเข้าคุณสมบัติในสองข้อนี้ไหม
อืม โอ้โหเหี้ย เออ
<laughs>
เฮ้ย เหนื่อย
เหนื่อยเรื่องอะไรพี่โย่งเหนื่อยเรื่องอะไร
อะไรนะ
เหนื่อยเรื่องอะไรครับ
โอ้ย ตอนนี้กำลังสบายดีอยู่แล้ว
อืม
ไม่อยากเป็นโค้ชทีมชาติเหรอพี่ผมถามจริงๆ
เออ ทุกคนมันก็อยากหมดแหละแต่ว่า เขาเรียกอะไรคือคือเขาเรียกว่า มันต้องแบบ มันต้องไอ้นี่หน่อยนะ ใช่ไหม เออ เอาไว้ไม่ได้ใครจริงแล้วค่อยมาเอากูก็ได้
อ่า
เอออย่างนั้นดีกว่า
อ่าอ่าแสดงว่าไม่ปิดโอกาสใช่ไหมพี่โย่ง
เออแสดงว่าปิดโอกาสไหมเหรอ ก็ถ้ายังไม่มีใครจ้างในทีมชาติจ้างมันก็โอเคนะ
อ่
<laughs> ถูกป่ะล่ะ
อืมอืม
า
ผมถามจริงๆนะมีสายจากมาดามแป้งหรือเลขามาดามแป้งบ้างไหม
ว่า ยังครับ
ไม่มีนะเพราะว่าวันนี้มาดามแป้งเขาบอกว่า
มีแต่สายคุณนี่แหละครับเพราะว่าผมผมยังงงเลยว่าเอ่อธรรมดาผมก็ไม่รับสายนะ
อืมอืมอืม
อืม
เออเพราะว่าเวลาไอ้พวกนั้นโทรมานัดนัดรายการสัมภาษณ์ต้องโทรมาก่อน
อ่า
มีมึงนี่แหละที่โทรมาฉุกละหุกเนี่ย
อืม เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วพี่โย่ง
<laughs> ผมผมมาตามความคิดถึงพี่โย่ง
เออ
คือผมเนี่ยกายโยก็บอกว่าพี่โย่งเนี่ยเหมาะเหมาะ
เออ
อืมอืมอืม
เชื่อดีใช่ป่ะนะฮะแล้วถ้าสมมุติว่า
บอกบอกที่จะโดนด่าใช่ไหม
เออไม่ไม่ถ้าเป็นถ้าเป็นโย่งอู๊ดล่ะทำด้วยกันได้ไหมอ่ะดีมทีมของผมสมมุตินะอ่า
เออ คือตอนนี้ไม่มีใครนี่ดิชิโร่ใช่ไหมก็เลยเอากูเข้าไปแทนนี่ไงนะ
<laughs>
ไม่ไม่พี่โย่งเอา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 มุมมองแบบเป็นสาระนะพี่โย่งว่าในภาวะแบบเนี้ยถ้าเป็นไอเดียของมาดามแป้งเขาควรเลือกโค้ชลักษณะไหนอ่ะ
อืม
อ่า
ผมถามพี่โย่งหน่อย
ถ้าเป็นของกูนะก็คือ เขาเรียกว่าต้องเอาตัวรอดไปก่อน เอาพูดตรงๆนะ
อืม อืม
คือคือยังไงก็ได้เอาตัวรอดคือ ทำให้แบบสบายใจก่อน
อ่า
อืม
อ่าอ่า
อ่าประมาณเนี้ยถูกไหมเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอเขาเรียกว่าพอหมดช่วง โควิดอะไรแล้วแต่เออค่อยไปหาโค้ชที่มันแบบ จริงจังอะไรเงี้ยสมมตินะ
ครับ
หรือ
อืม
หรือจะโค้ชจริงจังตอนนี้เลยก็ได้นะ
อืมอืม
อืมอืม
อ่าหรือว่าจะโค้ชจริงจังตอนนี้เลยก็ได้แบบมาจากเมืองนอกอะไรก็แล้วแต่หรือคนไทยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าที่สำคัญคือมันก็ต้อง เขาเรียกอะไรนะ มันก็ต้องให้ประสบความสำเร็จไปก่อนนะ
อืมอืมอืม
อืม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 
เออประมาณว่าสมมติดูยี่สามก็ให้เข้ารอบไปก่อน
อืม
ครับ
อ่าอ่า
อืม
เอออะไรประมาณเนี้ย
ครับ
อืม
คือต้องใช้คำว่าเอาตัวรอดเอาพูดง่ายๆเอาตัวรอด
ครับ พี่พี่โย่งตอบโจทย์ตรงนี้ได้ไหมพี่โย่งครับ
อืม ถ้าเป็นกูเหรอ
ครับ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่รู้เขาจะเลือกกูหรือเปล่า
ไม่ไม่สม
อืม
ถูกไหม
สมมุติว่าสมมุติว่าเลือกเนี่ยพี่โยงพี่มีข้อมูลของผู้เล่นในกลุ่มระดับ
สมมติ
ยู ยี่สิบสามชุดนี้ไหมฮะ
อืม คือจริงๆตอนที่อยู่กับไอ้หลาเลยพวกเนี้ย มันก็นี่อยู่แล้วไง แต่ว่าคนที่มีข้อมูลเยอะสุดคืออิสระ
อืม
อืมอืม
อืม อืม
ถูกไหมคนมีข้อมูลเยอะสุดคืออิสระเพราะว่าอิสระตามชุดนี้มาตลอด
อืม
อืมอืม
นะจริงๆนะอิสระมันก็โอเคนะถูกป่ะล่ะ
อืมอืม
เพราะว่าอยู่สมาคมมานานเนี่ยใช่ไหม
อืม
คือตอนนี้บอกตรงนะ เอาเอาพูดตรงๆเอาง่ายๆนะ คือจริงๆตอนนี้ใครก็ได้ขอให้มันมาไอ้นี่ก่อน ถูกว่าอิสระก็โอเค
อืม
อืมอืม
กูยังคุยกับไอ้หลาอยู่เลย
อืมอืม
อ๋อ อ่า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 อืม
ไม่ไม่หมายถึงว่าไอ้หลามันโทรมาใช่ไหม
อืม
ครับ
เราบอกว่าไอ้หลามึงทำไปเลยไม่ต้องกลัว
อืมอืม
อืมอืมอืม
หรือบอกไอ้เหี้ยยังไงเดี๋ยวไม่นานเขาก็ลืม
อืม
เออมึงทำไปเลยมึงเข้าใจปะ
อ่า
อ่าฮะอ่า
<laughs>
เออเดี๋ยวสัมภาษณ์รายการปูเป้แล้วสี่ห้าครั้งเดี๋ยวคนก็รับ
อืมอ่า
<laughs> อาลี
<laughs>
อ่ะพี่โย่งผมผมถามพี่โย่งหน่อยว่าด้วยสภาพการเตรียมทีมแบบนี้พี่โย่งคงติดติดตามข่าวใช่ป่ะว่าสโมสรเขาก็ไม่ค่อยปล่อยตัวผู้เล่นอะไรเงี้ยนะ
เออ เออ
แล้วมันจะทำทีมกันยังไงวะพี่โย่ง
เออคือ คือตอนนี้เราต้องเข้าใจนะว่า เด็กที่มันมาเล่นรุ่นนี้นะส่วนมากนะ
อืม
ก็ส่วนมากมันก็ไม่ไม่มันก็เป็นตัวหลักสโมสรเยอะกว่าเราเราไม่รู้เหมือนกันเนี่ยใช่ไหม
อืม
อืม
เออคือประเด็นคือเราต้องดูก่อนมันเป็นตัวหลักหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดูคู่ต่อสู้อะไรเงี้ย ใช่ไหม
อืม
เออ คือ มันมันมันต้องเขาเรียกแล้วมันต้องทำกันบ้านอะแต่หลักมันรู้หมดทุกอย่างไงถูกป่ะ
อืม
อ่า
ใช่ไหม
อืมอืม
อ่าอ่าอืม
เออคือหลักมันรู้หมดทุกอย่าง
อืม
เออมันหมอแล้ว
อ่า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 
อืมอืมเอาเป็นว่าพี่โย่งเสนอเป็นอิสระนะ
ใช่ไหมคือเราต้องคน อ่าใช่ใช่คือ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 หลักมันโอเคนะ
อืม
ครับ
คือ
อืม
ถ้าถามพี่ตอนนี้นะ
อืม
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 ถ้าถ้าถามพี่ตอนนี้แต่ว่าถ้าเกิด เอออย่างมาดามแป้งเขาจะมีคนลงคนอื่นก็ก็ไม่เป็นไร
อืม
อืมอืม
อ่าใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าที่สำคัญคือ อย่างมาดามแป้งเข้าไปเนี่ยคือเขาอยากจะช่วยอยู่แล้วนะเขาบอกตรงนะ
อืม
อืม
แกเข้าไปตอนเนี้ยคือมันบอกตรงว่ามันก็คือเผือกร้อนอะแต่แต่ด้วยชื่อเสียงแกอะไรเงี้ยนะ
อืม
ด้วยความมุ่งมั่นของแกอะไรเงี้ยเออมันก็ดีถูกป่ะ
ครับ อืมอืมอืม
ใช่
อ่า
พี่โย่งพี่โย่งอ่าดูเหมือนว่าจะจะถูกโฉลกกับผู้จัดการทีมผู้หญิงตอนที่มาดามเดียเป็นเป็นผู้จัดการทีมก็ได้แชมป์ซีเกมถูกไหมพี่โย่ง
ว่า ก็เมื่อก่อนไม่มีผู้จัดการทีมผู้หญิงนี่หว่าถูกป่ะก็มีครูคนเดียวที่เป็นโค้ชที่เป็นผู้จัดการทีมผู้หญิง
อ่า อ่ะกับมาดามแป้งเนี่ยพี่โย่งเคยร่วมงานกันมาไหมแล้วก็มองยังไงบ้างที่คุณแป้งจะเป็นผู้จัดการทีมทั้งยูยี่สิบสามแล้วก็ทีมชาติเนี่ย
ถูกป่ะล่ะ คือ พื้นฐานมาดามแป้งนี่คือเขาเขาเคยเป็นผู้หญิงมาก่อนนะถูกไหม
อ่าครับ
เฮ้ยเขาก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่อืม
ทุกอย่างมัน ไม่ไม่หมายถึงว่าทำทีมผู้หญิงมาก่อน
<laughs> อ่าใช่ใช่
อ่าอ่าใช่อืม
แล้วก็อย่างมาดามแป้งก็ทำทีมสโมสรด้วย
อืมอืม
อืมอืม
เออคือตอนนี้โอ้โหมันเหมาะอยู่แล้วล่ะ
อืม
ทุกอย่างมาดามแป้ง connection อะไรทุกอย่างคือ
อืม
คือน่าจะมาตั้งนานแล้ว
อ่า
อืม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 ถ้าพรุ่งนี้นะครับถ้าพรุ่งนี้เลขาตีนะครับหรือผ
เออใช่ไหม
อ่า
อืม
อโมซึ่งเป็นคนใกล้ชิดมาดามแป้งโทรหาโค้ชโย่ง
อ่า อืม
ชวนมาทำทีมชาติจะรับไหม
คือไม่รับสายผมไม่รู้นะเพราะว่าช่วงช่วงช่วงกลางวันบางทีก็ทำสวนอยู่ไง
อืม
อืม
เออทำสวนอยู่อะไรเงี้ย
ไม่ แล้วช่วง
แต่มึงนี่ถือว่าช่วงเดียวโทรมาเนี่ย
อ่าไม่
อ่า
ที่กูรับธรรมดากูขึ้นข้างบนเลยนะ
อ่ะ อ่าอันนี้มันช่วงสุกดิบอย่างเงี้ยจะไม่เปิดสายรอเหรอผมผมก็คิดว่าพรุ่งนี้พี่คงจะหยุดทำสวนวันหนึ่งมั้งเปิดสายรอเผื่อมาดามแป้งโทรมาหรือเปล่า
กูไม่หรอกเพราะว่าเออกูก็กูคือธรรมดากูจะวางโทรศัพท์ไว้เวลาออกไปข้างนอกใช่ไหมหมายถึงว่าทำสวนข้างนอกออกวางโทรศัพท์ไว้คือถ้าถ้าติดก็โอเคถ้าไม่ติดก็เดี๋ยวโทรกลับอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
อ่า อ่ะ
แต่ถามว่ากูคงไม่เรียกกูหรอก
อืม
ถูกปะล่ะ
อ่ะไม่เอาถ้าถ้าสมมุติว่าเขาเลือกรับไหมอืม
ร้อยมันถึงวันนั้นอย่างดีกว่า
อืม
เออ
<laughs> อ่ะโอเค
ใช่ไหม
<laughs> อ่า
นะ
เออ
แต่แต่ผมก็ยังอยากเห็นพี่นะเพราะว่าพี่เป็นเป็น
มึงไม่มีใครด่าใช่ไหมพอกูเข้าไปมึงจะได้ด่า
อ่ะ ไม่พี่เป็นบุรุษที่ทานทนดีนะแล้วไม่ยี่หละไม่สนใจนะ
<laughs> อืมอืมอืม
ตอนนี้พี่ใช้โทรศัพท์ที่มีวิดีโอยัง
เออ เอาไม่มีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ
ที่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 ออกรายการที่เป็นวิดีโอให้ไอ้โทรเข้าเครื่องภรรยา
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเครู้ละรู้ละผมจะได้โทรหาเมียพี่นะ
เออ
อ่า
เออ
โอเคได้แล้วเดี๋ยววันหลังคุยกันพี่โย่งนะตอนนี้พี่ทำสโมสร
มึงนี่มันรายการสดจริงป่ะเนี่ย
สดจริงดิพี่ก็ไปเปิดดูดิเออ
เอา
เนอะ
เอ
<laughs>
ออุตส่าห์บอกล่วงหน้าไม่งั้นพี่ด่ามากกว่านี้อีกอืม
เฮ้ยจริงว่าชวนธรรมดามึงต้องแบบวิดีโอคอลอะไรเงี้ยอ๋อ
อ่า
ก็พี่มีให้คอยไหนเราโทรศัพท์พี่มันมันมีแต่กด
<laughs>
เออใช่ใช่
ปุ่ม
อืม
ใช่เอ้า
อ่า
ไอ้บูเบ้วันนั้นมึงสัมภาษณ์กูมันก็วิดีโอคอลป่ะหรือว่าสัมภาษณ์อย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กับพี่นี่ผมไม่เคยวิดีโอคอลพี่ได้เลยเพราะพี่ไม่ใช้โทรศัพท์กดปุ่มอืม
ไม่
เป็นแล้ว
โอเคนะ
ไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าพี่ตอบไว้ชั้นเชิงผมก็ว่าอย่างนั้นแหละพี่มีคนคอมเมนต์มาเออ
อืม <laughs>
หมายถึงว่าตอบเลยนะ
ไว้ชั้นเชิงอืมไว้เชิง
อืม
โอ้โห ไอ้เหี้ยตอนนี้เอ่อ เอ่ออะไรแล้วก็เรียกว่าคือตอนนี้มันว่างว่างมากใช่ไหมอะไรเงี้ย
อ่า
อืมอืมอืมอ่ะ
ก็ต้องต้องมีเชิงกันบ้างนะ
อืม
เออไม่หรอกไม่มีใครหรอกไอ้เหี้ย
เป็นกำลังใจให้นะพี่โย่ง comeback ให้เร็วน้ำหนักเท่าไหร่ล่ะโควิด
โอ้โหตอนนี้น้ำหนักก็เหมือนเดิมไงเออเหมือนเดิมน้ำหนักแต่ว่าตอนเนี้ยทำอะไรได้ให้ติดโควิดอ่ะ
อ่
บอกตร
อ๋อ
า
งๆ
ถ้าไปถ้าติดโควิดนี่รับรับรองเสร็จเลยเหรอ
ติดโควิดไม่มีโรงพยาบาลดิครับแต่แต่แต่วัคซีนฉีดไปแล้วเข็มนึง
อ่า
อ๋อ
อ่า
อ่าอ่า
เบาหวานความดันไม่มีนะ
แต่ประเด็นคือมันไม่มีโรงพยาบาล เบาหวานไม่รู้ความดันไม่รู้ก็ไม่เคยตรวจ
<laughs>
<laughs> โอเคโอเคพี่โย่งนะขอบคุณมาก
อ่า อ่า
โอเค
พี่ครับครับสวัสดีครับ
ได้ได้โอเคโอเค
ครับ
สวัสดีครับ
โอเคโอเค
สวัสดีครับพี่โยง